ครับ
อ่ะสมมติพี่ขี่รถเนี่ยพี่พี่จะถ่ายพี่จะเอาตัวหันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ทดสอบกล้อง GoPro นะครับ อันนี้คลิปสั้นๆ ทดสอบกล้อง GoPro ไม่รู้ได้ยินเสียงกันไหมนะครับผม
พี่จะสะพายไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
<laughs>
เท่ครับ เราไม่อายใครครับ ตอนนี้ใส่เสื้อชั้นใน GoPro อยู่ครับ
นี่
คาดอกครับ คาดอก
พี่น่าจะแบบ
นี่ครับ
มีแบบเสื้อเสื้อ เออ
อย่างเงี้ยแหละ
จะได้ไม่ต้องเห็นพี่สะพายไว้
ไลท์มันก็ต้องเห็นอยู่ดีแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้น
พี่ถ่ายอะ
อ่า ลองดูนะครับ แบตจะหมดอีก
อะไร
แบตกล้อง
กล้องเหรอ
เห็นไหมเนี่ย เห็น top speed อยู่เนาะ โอเคครับ จะลอง ปรับนิดนึง โอเค ไป ไปกินข้าวนะผมวันนี้ นี่ครับ แป๊บนึง อายอ้นบอกว่า สั้นไปกินข้าว ได้ยินเสียงผมไหมครับ ทดสอบนะครับ กล้อง ตอนนี้ทดสอบกล้องอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะ โอ้ย ขอขอเรดบูลแก้วหนึ่งครับ นี่ครับ ขวดหนึ่ง เดี๋ยวไม่ได้เลยครับผม รถเยอะจริงๆ อ้าว เวรกรรม อะไรแล้วครับ ขอไปหน่อยครับ ระวังรถครับ จุดบอดมอไซค์นี่ไงครับ รถโผล่มา เป็นไงบ้างครับ หกสิบเฟรม per sec โคตรเหม็นควันเลย นี่ครับ ไม่รู้กล้องอัดอยู่หรือเปล่านะครับ ว้าวโซนิก โซนิกอีกอีกอีก มาครับกินข้าวกัน นี่เรามาอัดกินข้าวกันนะครับ อ้น ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ กล้องยังอัดอยู่ไหม ไป เรามาร้านข้าวกันนะครับ กล้องมันไม่ชัดเปล่า
เนี่ยโคโคโล
โต๊ะกว้างมากวันนี้ โต๊ะไหนดีโต๊ะนี้เลยแล้วกันนะครับ ไปโต๊ะนี้แหละ
วันนี้หลายคนจะหยุดเยอะ